สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบ้านลัคกี้สองห้าหกห้า ทุกทุกท่านนะครับ ทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับผมเข้ามาให้กำลังใจกันนะครับ ก็ วันนี้ วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมก็ มาพบมาเจอกันแล้วนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขรัฐบาลไทยนะครับ ผมก็วันนี้ก็เป็นแนวทางไม่น่าลงทุนนะครับ เลขไม่น่าลงทุนนะครับ วันนี้จะเป็นแนวทางเลขไม่น่าลงทุนนะครับ ก่อนจะ เข้าไปดูแนวทางกันเราก็มาดู คลิปคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ขอบคุณครับ ก่อนจะเข้าไปดูแนวทางตัวเลขนะครับ ก็ มาดูสรุปมาดูของงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วไม่ผ่านนะครับ ผมไม่ผ่านนะครับ งวดที่แล้วตัวสุด ไม่ผ่านนะครับ ก็หกสองนะครับ ผมชะล่าใจไปหน่อยนะครับ นี่ครับไม่ผ่านนะครับหกสองนะครับผม ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เสียงรบกวนนะครับ มีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับ ผมก็เป็นเสียงข้างๆบ้านนะครับ เขาทำ บ้านนะครับเขาทำบ้านก็เลยมีเสียงเจาะผนังเจาะอะไรนะครับ ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผม สำหรับ เสียงรบกวนนะครับ ก็ ก่อนจะเข้าไปดูก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืม ช่วยเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องเลยนะครับ ผมกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่ถ้าชอบนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งนะครับ อย่าลืมนะครับ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ผมกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งไว้ด้วยนะครับ ผมก็จะ ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆตัวเลข เด็ดๆแนวทางแม่นๆนะครับ จากทางช่องนะครับ ผมก็ จะมี ให้ชมทุกวันนะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับผม เลขไม่น่าลงทุน เลขไม่น่าลงทุนงวดที่ สี่สิบสี่ นะครับ รัฐบาลไทย ประจำงวดประจำวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม สำหรับแนวทางวันนี้นะครับก็หลักสิบนะครับหลักสิบเลขไม่น่าจะมานะครับไม่น่าจะมาหลักสิบนะครับก็มีสี่ มีหนึ่ง หก สาม เก้านะครับสี่ หนึ่ง หก สาม เก้านะครับผม คิดว่าน่าจะไม่มาหลักสิบนะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับผมหลักหน่วยก็ มีเก้า แปด หก ห้า สี่นะครับเก้า แปด หก ห้า สี่นะครับ หลักหน่วยนะครับผมน่าจะไม่มานะครับสำหรับตัวเลขทั้งหมดนี้นะครับอาจจะ คิดว่าน่าจะไม่มานะครับผม สำหรับตัวเลขนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็นำไปลดต้นทุนได้นะครับผมก็ นำไปลดต้นทุนได้นะครับ ก็ วันนี้ยังไงก็ต้องผ่านนะครับผ่านแน่นอนนะครับวันนี้นะครับนะครับผมก็ ต่อไปแอดจะพยายามไม่ทำให้เยอะนะครับจะไม่หาตัวเลขมาเยอะนะครับจะ ทำให้น้อยลงนะครับเอาตัวเลขที่ชัวร์ๆนะครับผม สักยี่สิบชุดนะครับผม ล่างยี่สิบบนยี่สิบนะครับคิดว่าน่าจะ น่าจะผ่านนะครับ สำหรับคนนี้ก็ แอดคิดว่าก็น่าจะไม่พลาดนะครับน่าจะผ่านนะครับผมก็เดี๋ยวก็ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณนะครับถ้ามีตัวเลขในใจแล้วนะครับถ้ามีตัวเลขในใจแล้วก็อย่าก็ เอาตัวเลขที่เรามีนะครับไม่ต้องมาสนใจนะครับไม่ต้องมาสนใจเลขดับนะครับเลขไม่น่าลงทุนนะครับ ไม่สนมาสนใจนะครับเอาเลขดับนะครับเอาเลข ขออภัยครับ เอาเลขที่เรามีในใจแล้วนะครับเลขเด่นนะครับดับชนเด่นเด่นชนดับเอาเลือกเลขเด่นนะครับเลือกเลขเด่นนะครับ บางทีก็ไม่อยู่นะครับผมก็ ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณนะครับผม เอาสำหรับ วันนี้นะครับผมก็จะมีจับคู่ให้นะครับก็มี สี่ เก้า สี่ แปด สี่ หก สี่ ห้า สี่ สี่ก็สี่ ศูนย์นะครับ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง ศูนย์ หก เก้า หก แปด หก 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 ห้า หก สี่ หก ศูนย์ สาม เก้า สาม แปด สาม หก สาม ห้า สาม สี่ สาม ศูนย์นะครับ แถวสุดท้ายนะครับผมก็มีเก้า เก้า เก้า แปด เก้า หก เก้า สาม เก้า ศูนย์ แล้วก็เก้า สองนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับไม่ชอบก็ ผ่านเลยนะครับผ่านเลยนะครับผม ก็แอดก็ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงนะครับเพื่อความบันเทิง เป็นแนวทางนะครับผมเป็นเพียงแนวทางนะครับก็ดูเพื่อความบันเทิงได้นะครับผมก็ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ สำหรับ ชุดล่างนี้นะครับ ก็เดินดีใช้ได้นะครับเดินดีใช้ได้ก็ให้ทุกคน ใช้วิจารณญาณนะครับผม ชอบจัดขัดผ่านนะครับ สำหรับตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ ล่างอย่างเดียวนะครับตรงๆนะครับผมไม่กลับนะครับตรงๆนะครับ ตรงๆเท่านั้นนะครับผมเป็นเลข ดับตรงๆนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางงวดประจำวันที่ สามสิบเอ็ดนะครับก็มีแนวทางเพียงเท่านี้นะครับผมก็ให้ทุกคน ใช้วิจารณญาณนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีนะครับงวดนี้ก็ให้ทุกท่านโชคดีถูกหวยรวยเงินไปด้วยกันอย่า เจ็บอย่าจนนะครับอย่าขัดสนมีเงินมีทองใช้ตลอดปีและตลอดไปขอให้โชคโชคมันหมานะครับลาภลาภมีร่ำมีรวยนะครับผมก็ ที่สำคัญนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ